บอกเขามาว่าไปปลดหม้อไฟออกจากหลอดไฟก่อนจั่งไป
มันถอยบ่ได้เดะยายวิน
บอกคนนั่นถอยบ่ได้บ่ให้บ่ให้มันมาถอยมาเด้
รถอ้อยข้องสายไฟ
ให้คนนั่นมาปลดนี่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 ของ
นุ่มกว่าเด้
เบิ่งมันเลือกอ้อยมันเต็มเรื่องเฉลยเนาะอ้อยเนาะ
อุ้ยจะมันหลายรถ
อันยายเวนมือว่านข่อยเล่าอยู่เด้อ
ฮะ
ว่านข่อยเล่าอยู่เด้อไปห่อข้าวต้ม
นั่นนั่นนั่นยายวิญญางไปนั่นนั่นจะบอกกับเรา
ไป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 เขาไปแล้ว
ข่อยบ่เห็นอยู่ว่านข่อยบ่เห็นอยู่เนี่ย
เออ มันก็เราก็ไปหรอก
รถเขาอันนี้
บ้านเจ้าของแล้วบ้านเจ้าของ
นี่เป็นเป็นเสาเป็นเป็นร่มเขาเพิ่งไฟสว่าง
ใช้แค่มันจะเป็นแม่มันขาดรถไป
สิบล้อ สิบล้อข้องสายไฟ